เฮ็ดหน้าปัง
เป็นหน้าปรัง
มาแล้วครับมาแล้ว วันนี้มา การแสดงอยู่พิจิตรครับมื้อนี้ มาถึงแต่เช้าๆเลยครับมื้อนี้
กล้วยหากล้วย
กำลังมืดอยู่เลยครับบ่ทันได้แจ้งเลยครับ
เบียร์
ทีมงานน้องแพรวน้องพราว
น้ำขอเบียร์
พาวม่วน
ทำขอเบียร์
ม่วนแต่เช้าๆเลยครับม่วนแต่ทันได้แจ้งเลยครับมื้อนี้
นี่ครับพี่น้อง FC เลย
ครับ
น้องแพ้วมาหอดตะเดือก็ได้มือนี่
พ่อน้องแพรว พ่อน้องแพรวก็ยังทันได้ตื่นดีอยู่ครับ
ออกก็บัว
เสียงยังอ่อยๆอยู่
หิวนอน น้ำบ่เสื่อนย่านหยออยู่
ผู้ใดสิพอแพ้วสิหยอลูกแพ้ว
โอ้ย
พอสิหยอลูกสิหยอมือนี่
มันค่าหยัง โอ้ดีมันค่าต่ำเพื่อกระซ่าครับบางที โอ้พี่น้องเอ้ยนอนบ่อยากลุกเลยโอ้
ยังไงเนาะหมู่บ้านมันเต็นค่ะเต็นแน่
มาลงมาแล้ว
โอ้โห
การแสดงที่จังหวัดพิจิตร
ว่าคน
ว่าคนแบบ
นำพาความมูลมวลความซื่นคือเก่าครับมื้อนี้
ใบ
พระเพิ่นก็หัวก็ตีกระแมงสิไปบิณฑบาตนะมื้อ
เสียง ตีละข้างของยินปากเป็นได้ทางแค่น้องข้าวว่าท่านอยู่นะ
เออ
โอ้หัวไหมไม่ยุงเลย
นอนผมก็ตื่นใหม่ครับ หัวก็ยุ่งอุจุอยู่ครับมันก็ได้แต่งตัวเลย
ตอนนี้วีไหมเลยครับ
มันยังฟูๆอยู่เลย
แกออกวีไหมเลยอดสามารถก็จำได้สักหนึ่งก็ได้ ถอดหัวบ่ได้